ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับแป๊บนึงครับ
เรียกว่า ครั้งแรกนะครับ ที่เมืองต่างๆได้พูดคุยกันแล้วก็รวมตัวกันคือหลาย ๆ เมืองเขาก็เริ่ม สนใจเรื่อง Learning City มานานละแต่ว่าทางบพทก็ใช้งานวิจัยนะครับทำให้เมือง Learning City ต่างๆ ที่มีอยู่เนี่ยมันมีชีวิตมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งพอนายกเปลี่ยนใช่ไหมครับ แผนงานเมืองการเรียนรู้ซึ่งมันดีมากนะ คนก็ไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับเราก็ เอามาตั้งคำถามใหม่นะครับว่าเมืองแห่งการเรียนรู้ที่แต่ละเมืองเนี่ยสนใจเนี่ยหรือว่าจะอยากทำจริงๆคืออะไรนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมตั้งคำถามกับทางยูเนสโกด้วยนะว่าเขาเป็นผู้ริเริ่มตัวโครงการเนี่ยครับเราก็อยากให้ไปทางไหนกระบวนการนี้ก็เลยเกิดการพูดคุยกันเมื่อหลายปีที่ผ่านมาครับ วันนี้เป็นเมืองอัจฉริยะเนี่ยมันยากมาก แต่ว่าฐานอันแรกเลยที่เรายันกันมา3 ปีก่อนกับทางสภาพัฒน์หลายทาง กิจกรรมแรกคือที่ทุกเมืองอยากจะอยู่รอดได้เนี่ย เหมือนต้องเปลี่ยนเมืองของเราเนี่ยให้มันเป็นพื้นที่หนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ที่สะสมมาจาก อาจารย์แต่ละท่านนะครับแนวคิดแต่ละคนนะครับนักวิจัยแต่ละกลุ่มเนี่ยครับเข้ามาทำงานด้วยกันแล้วก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็ถ่ายทอดซึ่งกันและกันดังนั้นเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพครั้งแรกนะครับ ที่ถ่ายทอดนะครับความรู้ชุดนี้ให้กับเมืองต่างๆที่เขาสนใจเราก็เริ่ม สมัครกันเริ่มสนใจซึ่งกันและกันปีที่แล้วเนี่ย2 ปีก่อนเนี่ยที่แล้วนะครับ เราได้มีการเล่าให้ เมืองต่างๆทั่วอาเซียนเนี่ยเขาฟังเขาก็สนใจเวียดนามก็เข้ามานั่งคุยกับเรามาร่วมงานเราเขาก็บอกเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอเขาก็เอาเรื่องนี้ไปเป็นนโยบายหลักของประเทศเขานะครับเราก็ถือว่าประเทศไทยเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่ เผยแพร่นะครับแนวความคิดตรงนี้ให้กับคนที่เขาสนใจด้านนี้ด้วย หลวงพระบางวันนี้ก็มานะครับเราก็เข้าไปช่วยเขาที่หลวงพระบางแล้วก็เราก็ทำให้แต่ละเมืองที่เขาเชื่อมั่น นะครับไม่ได้ในการจัดการแนวตั้งเนี่ยเขาเชื่อมั่นว่าประชาชนภาคประชาสังคมเนี่ยสามารถจัดการตัวเองได้ และคำว่าจัดการตัวเองเนี่ยมันมาจากชาวเชียงใหม่มาก่อนนะครับว่าเชียงใหม่ พร้อมที่จัดการตัวเองนะครับแต่วันนี้ ก็ไม่ได้ไปจัดการอะไรแบบขนาดนั้นนะครับแต่วันนี้เรามาจัดการการเรียนรู้เราเชื่อมั่นว่า องค์ประกอบของการเรียนรู้เนี่ยมันคือรากฐานของไทยนะครับแล้วมันสนุกนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเราโดนบังคับให้เรียนเนาะผมก็โดนบังคับให้เรียนต้องเป็นนั้นต้องเป็นอันนี้เนี่ยแต่พอเรามาจัดการเราเองเนี่ยนายกมาจัดการเราเองเนี่ยเราก็พบว่าเฮ้ยคนแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันนะเนี่ยเมื่อการเรียนรู้มันจึงเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ มันจึงเป็นต้นสายในการพัฒนานะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ มีความหวังนะครับกับระบบโลกใหม่ได้ กับเมืองในอนาคตได้ ก็เป็นที่มาที่ไป
ครับ
ด้วยนะครับ เพราะว่าอันหนึ่งไม่ว่าจะไปทางไหนก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มันจับต้องได้ ของงาน Learning City เนี่ยครับคือ space พื้นที่นะครับ ที่มีสองแบบด้วยกันก็คือที่ที่เป็นออฟไลน์ น่าจะ Gen X นะครับ ไม่น่าเป็น Baby Boom นะครับ แต่ว่า Gen ต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าใจแตกต่างกับเราเหมือนกัน เราก็พยายามเรียนรู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำคัญมากจริงของเมืองการเรียนรู้ก็คือพื้นที่ของการเรียนรู้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ของการรังสรรค์พื้นที่การเรียนรู้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ นะครับมันคือของดีนะครับ มันคือที่ที่เด่นนะครับ แล้วก็คนที่เราคิดว่าเป็นปูชนียบุคคลนะครับ ผมคิดว่าสามารถเมืองของท่านเมืองการเรียนรู้ของท่านเนี่ยเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ที่ดีนะครับ อันนั้นมันสำคัญมากกว่ารางวัลที่เราจะได้
ตัวเป็นตัว L นะคะ ตัว L นะคะ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอด ของแม่ข่านะคะ ก็ของแม่ข่าก็เป็นหนึ่งพื้นที่นะคะ ที่บพทเนาะมาช่วยสนับสนุนนะคะ ให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้นะคะ ตอนนี้เราอาจจะเห็นว่าตอนนี้กองมันสวยเนาะแต่เมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะพี่ชุมชนเดี๋ยวพี่ชุมชนเนี่ยค่ะทั้งสามคนนี้ป้าลำดวนนะคะมี พี่หนึ่งนะคะแล้วก็พี่เอ๋นะคะ
สุดยอดที่ต้องมาด้วยชุมชนเห็นไหม
รอบนี้ก็สามารถทำกิจกรรมเพิ่มขึ้นได้นะครับประกอบอาชีพได้มากขึ้นทำกิจกรรมการเลี้ยงชีพ
ข้ามนะค่ะซับลงไปเลยค่ะ โอเค อ่ะสา
ในส่วนของ เมืองเชียงใหม่ในเขตเทศบาลเนี่ยก็มีพื้นที่คลองแม่ข่า
เนี่ยในหลากหลายจุดนะคะ เนื่องจากมีบริบทของพื้นที่แตกต่างกันเนาะในสี่เหลี่ยมคูเมืองเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นคนเก่าเป็นบ้านเก่าเป็นอาคารเก่าที่อยู่ในนั้นนะคะ